นั่น อยู่อยู่อยู่ แบ่งให้อ้ายเลยนะ
บอกละ มีคนอยู่เฮือนอยู่บ่ลูก บ้านหลังนี้มีคนอยู่บ่เนาะคือเสียงหมาเฮาบ่บ่บอกเลยเนาะ
มันผู้ใด
เอาละ จ้า
อุ้ย มันจ่าแท้
อาการยังยังอยู่ลูกล่ะ ยังยังอยู่ลูก ฮะ
แม่บอกให้บอกคนแปลกหนาครับโอ้ย
โอ้ ยมันเป็นหยังดอกพวกหน้าคนหน้าแปลกคือเบานะ
เออหน้าแปลกหน้าแปลก
อัน พ่อกับแม่มูเจ้าไปใส่ลูกล่ะ
อัน พ่อกับแม่อันเพิ่นพากันไปตลาดครับ
นี่พอดีเลย
ไปตลาด
ได้กันได้กันอันพอดีเลย
พอดีอย่างครับ
มูเจ้าหิวเขาวหิวน้ำอยู่บ่ลูก
โอ้หิวแล้วเนาะพ่อกับแม่ก็นั่นมากครับ
ฮะ นี่ หน้ายางสวนกันก็พอกับเมียเจ้ามาว่าหันเดินผ่านกัน
โอ้โห
ฝากขนมให้มูเจ้าเลยเนี่ย
ขนมหยังล่ะครับ
ย่านลูกหิวแล้ววะ
เฮ้ยเอา มันน่าจะมุนเบิด
อีตกตังนี้นะตกใจ
มันสิเละเบิด
สุมซ่าลมดีกัน
ฟันโล โอ้ยบ่ได้ค่าโฆษณา
ฟันโอเคลือบไซยาไนด์
มันเป็นหยังล่ะใส่ยัง
เอาไปแบ่งกันกินเด้อลูกหลานเด้อหิวว่าหิวว่า
หิวครับแต่ว่า
เอาไปแบ่งกันกินซุปลูกหลานเด้อ
เฮ้ย เดี๋ยวเอาไว้ให้
แม่
พ่อกับแม่เขากินนะ
เฮ้ย
ห้ามเอาไว้
บ่ได้ พวกสูต้องกิน
โอ้
กินแล้วนี่
จะมาหายเถอะเออกินก็กินกัน
เออเขาหยอกซื้อหยอกซื้อ
หิวอยู่พอดี
กิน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 
เป็นอย่างสีละมักหยอกได้หน่อยละมักหยอกได้หน่อยกินแล้วลูกหลาเด้อ เป้ากินแล้วก็เป้าว่ากันตาย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นหยังก่อนครับโอ้ย
เป้ากินแล้วก็เป้าว่ากันใหญ่
โอ
ไปไว้สะดอก้หน้าบ้านน่ะนะ แซ่บว่าแซ่บว่า
บ่ทันกินครับ
เป้ากินโอมเหลือเลือดก็
เออลึกโลด
เยี่ยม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 น่ารักมากน่ารักน่ารักอู้ไปได้หยอกได้ไอ้ยัง
กินน้ำบ่ครับ
ว้ายน่าอิ่มแล้ว
โอ้
มันเป็นขนมผู้ใหญ่มันขนมเด็กน้อย
อ๋อ
มันมีชาติลูกหลา กินแล้วลูกหลาเด้อเปล่ากินเปล่ากินมันหมดลูกหลาเด้อ
แซ่บบ่ล่ะ
ครับ ไปก็เด้อกินบ่พี่น้องแซ่บแซ่บเลย
สี่พอดีน้ามิธุระสิไปทางนาถ้ากันกินอยู่นี่เด้อลูกหลาเด้อ
ครับครับครับ
มา เป้าไปบอกแม่กินเด้อแม่
แซ่บบ่ อ่า เดี๋ยวบอกให้มาแล้ว
แท้ๆว่าต้องห่วง
ลูกจ่อเลยเลยวะ
ในขณะนั้นตามภาษาเด็กหน่อยเห็นขนมกะห่าวใส่ผู้ฟังเอ๋ยแบ่งกันกินคนละก่อนบ่มีหูเรื่องเล่า สี่กุมารกินขนมลงทองบ่ระวังโยนควบยา
กินบ่พี่น้อง
พอละมานมากล้นสี่คนให้ให้ใส่กัน
ว่าคือแปลกๆวะ อุ้ย เป็นหยังอ่ะ
เป็นจังไดน้องละ
ไอ้ ผมว่ามันแปลกๆครับ เออเป็นหยัง มันเป็นแสบๆท้องขึ้นมาแล้วไอ้ อุ้ย โอ้ น้ำ ไอ้ผมเจ็บท้องแห้งครับ น้ำ
ไปไปไอ้ไอ้จะพาไปหาน้ำกิน
พาน้องไปนั่งสักก่อน ละ ไอ้ผมยังไม่ไหวแล้ว โอ้
เป็นจังไดเนี่ยละ
โอ้ กินน้ำก่อน อุ้ย ละ ไอ้ ไม่ไหวอีหลีครับ พ่อ แม่ พ่อ
ละกินขนมลงทอง
พ่อกับแม่เนี่ย
คือเจ็บท้องทรมาน หูตาลายบ่เห็นยังมาสร้างเป็นแนวนี้
นี่ก็เจ็บท้องอ่ะ
โอ้
อุ้ย
อาการนี้บอกเคยพอ ทั้งสี่คนเฮาน้อ วันนี้มาเป็นตาง มาเป็นตาง
โอ๊ย ไอ้ก็เจ็บท้องเนี่ย
แม่
ละพ่อแม่เอ๋ย ผู้บ่นอ ลูกสี่คนเจ้าดินเทห้องสะเม็นกาย
ไอ้ ไอ้
โอ้
ตายละน้อก็ยังค้าง หากพ่อแม่ของสุมโอ พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คนแล้วเขานี้ ต้องตายแท้ แน่นอน ลาบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิว่าเท้าคงตายก่อน ลาพ่อแม่เอ้ยโอ้ยเจ็บท้องแน่นอน ลาพ่อแม่เอ้ย ลูกสี่คนลาแล้วเด้อมือนี้ชี ลิ้นดาวลงโอ้ย
ในที่สุดกุมารทั้งสี่ก็ขาดใจตาย
หน่อยมันนี่มันฟังดีๆกูห้องโอ้ยเอ้ยนี่แล้วกูว่ากินกับว่าจะเก็บจากเมียงสะไปจะลอยหมดก็ขึ้นกระจอมันกับตัวกูน่ะพอซอกขนมสะขับทีบอยู่เด้อ มึงอื่นนี่มึงไปอำเภอกับกูโลดเด็กน้อยโมนี่กูจะไปโอนมึงเป็นพ่อกูพูนสะขับทีบอยู่ แต่ว่ามึงพอช้ำไหนเนาะกูสเต็กอิ่มแล้วนอนเซยตุยหมาอยู่บ้านนี่ พ่อหูจักความยังก็เบิกไปจะนึงกับเป็นตาหักเป็นตะไลโตดอยู่ตัวละเนาะ ลูกบ่มีพ่อมีแม่จักว่ามาตาใส่มือลองน้ำมาบักละ อีพ่อกับอีแม่มาไปเลยเอา มาทายไงแต่ปูกับบ่ลูก
เอา
หำหำหำโอ้หำมีหลีต้นหนึ่ง
เร็วๆเนี่ยเป็นยังลูกยังหิวขนมอยู่ เบ้อ
เฮ้ย
หลานนอนหลับดิ
บักละ เฮ้ย เอามันคือว่าตีนคิงมันคือเป็นสีเย็นๆตันเบิ่งดู
เบ้อ หลานคือมานอนอยู่จังสิ
มึงเบิ่งหลานมึงหลานคือเป็นขึ้นมาเนี่ยละนะ
เอาพี่ว่า คือเป็นจังซี่
เอาหลานเราก็ชิงเย็นแต่ละ
ปลุกไปนี่ปลุกไป
เฮ้ย ว่า มันไม่น้อยว่าหันใจ มันว่าหันใจ
พอ
โอ้ยอบตอสมกสนอยู่ใส่อบตสหตำรวจรอดอสปชสรรกท
หัวใจบ่เต้นแล้วพอ
อบตกทอสรร อีแม่ จะปล่อยหลานไปจังไหนมันบ่หันใจแล้ว
เป็นคือกันเลย ละ ลูกแม่ บักลา แม่
พวกเวอร์ มึงเบิ่งจังไหนลูกหลานบัดนี้นี่
ไปข้างต้นหนานปาก
แม่มาแล้วลูก
บักลา
กินขนมเนี่ยลูกหลาน
ฟื้นเนี่ยละ
ลูกหลาน
โอ้ย ผู้เจ้าพากันไปอย่างมาจังไหนจะมาเบิ่งเอาลูกเอาหลาน โอ้ยใจกว่าจิขาดแล้วมีแม่
มากินขนมนะแม่ไปลูก ตื่นเลยลูก
บักหลา
เป็นยอดขนมนี่มันบ่ดิ
อย่า จำสวน
โอ้ยกำลัง
เปิดความหวัง
ความที่ได้กินเฮียกินแห้ง
ใจแม่สิขาดแล้วเว้ย
โอ้ยไปคือกันแม่เตี้ยที่เลี้ยงไง
อย่า จำสวนเปิดความฝัน
เวอเอ้ย
เหงาใจเอ้ยปานไก่ป่วยปานไก่
มาคือเหลียใจแห้ง
ป่วย
ขึ้นมาแต่แม่บักลาก่อนข้ามลูกแม่
แต่เวอร์
หลา
สวยกว่าไฟไหม้บ้านลานไปคอยบอก
หลานคอยพ้นได้แย่ง
เท่ามันจะอยู่จังได
โอ้ยเบิดคำเสียเว้าโอ้
หลานยา
ย
เอ้ยเจ้า มาอายุสา
โอ้ย
อย่ายายสารโลควรง่าย ใจสลายเพียพา ดังน้ำตาภาวะ
จังสันละซุปเขาไปน้ำกันเหมือนซุปปูซุปคนละ
เหลือว่าเบื้องหลังเจ้า
เหลือเองบอกน้องไม่ ไป
อันนี้มาแจกเอายี่แม่แต่แม่น
กัน
เราสิไปน้ำหลานเนี่ยนะ
ว่า อาศัยสิได้เพื่อสิได้เพื่อ
โอ้ยยังได้พวกได้แย่งเนาะล่ะเอ้ย
โอ้ยเศร้า
ขาดบ่ถึงว่าสิอายุสั้นมันสูญสิ้นวันเบียนตัว
เศร้าไห้ตาเท่าเอ้ย
โอ้ยบักลาตัน
ภายเด้ นอน เป็นผู้ใดพาลานกู
โอ้ยมาเหลียใจเด็กอ้อ
ภายเด้ นอนสามีใจคิดสัวเฮ็ดสัวสัวบ่กลัวหยัง
โอ้ยรอเห็นเด็กเด็กเด็กหน่อยเขา
ยายหมดหวังในชีวิตคิดมา แล้วกู
ว่าจะใช้กูไปตลาดผู้เดียวซุปเปอร์
มรสุมอยู่ทางหน้า กูมา ลาโนเธอ สิ
มาแต่เวลา
ตั้งใจตลาด
แม่ป้าสิหยอกผู้ใด
บุญมีน้องชาติ จากมาผัวหัวแม่ยาย
ตันเอาอีแม่แม่ตันแล้วสิหอยลงหันเนี่ยนั่นนะ
ใจเย็นนะแม่เด้อ
โอ้ย เหลือใจ
อ่ะ ตรงตั้งใจตลาดเขาเกิดไทยบ้านไทยเมียงมาซอยกันตลาดไทยบ้านไทยเมียงแกได้แน่ละบัดนี้ละ
มึงเป็นอย่างจังติดนองจุดนุกไปยังจ้า
อีแม่
โอ้ยกันหูจังสี่พ่อไปผู้เดียวเราเอ้ยเมื่ออยู่เป่าลูกเป่าเต้า
แม่ให้เขาให้น้ำบ่ ให้น้ำบ่
โซกีไลซีบักนี้ขึ้นมาให้คอยใจกับว่าจะไหน
ให้ก็บ่ล่ำบ่
ถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริง
เออเจ้าเดี๋ยวสัมภาษณ์กันเดี๋ยว
ให้มาเกิดเป็นลูกพ่อกับแม่อีกนะลูกหลาน
เดี๋ยวแม่ให้ก็มาล่ำบ่
มาเหลียใจ
ให้ก็มาล่ำบ่
ให้
น้ำเด็กน้อยสี่กุมาร
โอ้โห
เมียนน้องเมียนนุ่งตลาดบัดที่นี่
ตันเลย
น้ำตาทะลุเลยบ่
ลูกไก่ก็บ่ได้ กินปลาแดกขี้ล่าก็ได้ละดิ
จะได้หลับพอ ใหญ่ตู้คอยเอาหลานจะได้
ตาน
โอ้ยอดยอด
เอาศพน้องไปทางไปทางน้ำหมองเก่าเด้อลูก
ไอ
เขาเคยเกิดเขาเคยมา
เด้อ
โอ้
จังไหนก็ให้เขาไปจังสั้นละเว้ย
อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมิธนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หา